สวัสดีค่ะ โอ้ พี่น้องมาทางนี้เขาเจ้าได้ตากข้าวแล้ว บ้านพี่น้องได้เกี่ยวข้าวกันไปน้อ
เกี่ยวแล้ว
ท่านผู้ชมอยู่จังหวัดใดแหน่ก็เม้นมาเด้อ ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไป แต่ว่าวุ้นเส้นบ่ทันได้เกี่ยวเลยคาแต่เลาะทุ่งอยู่พี่น้อง เลาะทุ่งบ่ได้หาเบิ่งข้าวเดะ หาเบิ่งรถเกี่ยว
คันไหนเกี่ยวดีจะไปเกี่ยวนะ
<laughs> ก็เลยต้องมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเองอะเนาะ
เฮ้ย สร้าง
ไส
นั่นสร้าง
แวะเบิ่งช้างก่อนจ้ะพี่น้อง บ่แม่นช้างไผดอก บ่แม่นช้างเจ้าของดอก ช้างผู้อื่น <laughs> แวะเบิ่งช้าง <laughs>
ท้ายสร้างเหรอ
โอ้ย เขาเจ้าเกี่ยวเบิดแล้วตัวนี้ ต่อไปก็สิเลี้ยงเป็ดเด้อบัดนี้ ตามที่วุ้นเคยเห็นดอกหวา
พุ่นคันหนึ่ง
เอาเพิ่นขึ้นช้างตินั่น โอ้ ขึ้นรถเกี่ยว โอ้ย มาบ่ได้มาคราวเดียวพี่น้อง ทางนี้เขาเจ้าเกี่ยวเบิดแล้ว อุ๊ย นี่เด้เป็ด เอาว่าว่าฮอดเป็ดว่าหั้นเอง
อืม
กำลังสิเว้าว่าเขาเจ้าจักหน่อยก็เลี้ยงเป็ด เบิ่งพี่น้องเป็ดเต็มทุ่งอยู่
อันนี้เขาเจ้ากำลังเกี่ยวแล้วกำลังขึ้นเทรลเลอร์
โอ้ย เป็ดเต็มทุ่งเลย เพราะว่าหลังเกี่ยวข้าวเสร็จวุ้นก็เคยเห็นแต่เขาเจ้าเอาเป็ดมาลงนะคะ
พุ่นคันหนึ่ง โอ้หลายแต่ว่า เฮ้ยหลายแต่ว่ารถเกี่ยว
พู้น ตี๋เล็กบอกว่าต้องมาเบิ่งก่อนรถเกี่ยวรุ่นใดดี สิได้จ้างไปเกี่ยวอยู่นา
อันนี้อย่างนั้น พี่ไม้เป็น
นี่มาตาดีแท้เดี๋ยวนี้
พี่ไม้เจริญการช่าง
เจ้าของว่าหยังเกาะตี๋ เอฟ ซี เป็นหยังเกาะ เอฟ ซี เม้นว่าหยังเกาะ <laughs>
ว่าเขานี่ ถ่ายคลิปยืนอยู่แต่หม่องเก่าๆ
เออ มันแม่นอีหลีคือเขาว่าบ่
เอาก็แม่นเขายืนนี่ไปแล่นน้ำเห็นหยัง
<laughs> ไปแล่นนำรถเกี่ยวเฟียงก็กองหัวเอาแล้ว
เออ
<laughs> โอ้ย ตี๋พู้นน่ะ บักคักเหลืองเออหือเลย
ให้โม่ให้โม่
เอายังอยู่อยู่
โม่ยังอยู่
โม่ตกรถ อู้ บรรยากาศงามคัก ข้าวเหลืองเออเฮอเลย โทรศัพท์ตัดเสย วันนี้ก็สามีพามานั่งรถเลาะนะคะ หาเบิ่งรถเกี่ยว
ห้าหกคันเลยจุนั่น เบิ่งไว้ก่อนคันไหนจุด
โอ้ยเบิ่ง
งามๆลงไปถ่าย
มันเหลืองงามคัก ฮอยเกี่ยวแล้วนั่น เอาตี๋แล้วคันสมมุติว่าทุ่งกลางมันเหลืองก่อนแล้วเขาสิเข้าไปเจาะได้จั่งใด
ก็มีทางเขาอยู่
บ่ เราอยู่ไสนี่ตี๋
ตำบลท่าม่วง
พิกัดก็ตำบลท่าม่วงนะคะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศอยู่แต่บ้านก็เบื่อก็มานั่งรถ ชมวิวไปซั้นล่ะ พอได้มีคลิปถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง
แค่นี้อีกสอง สาม สี่
ขับรถเบิ่งนี่ปานเฒ่าเกีย เฒ่าแก่รถเกี่ยวเดะพี่น้อง <laughs> ลงรถไปเขาว่าแต่เฒ่าแก่รถเกี่ยว เฒ่าแก่รถว่างบ่เขาว่า เขาสิไปเกี่ยวนาเขานะ โอ้ ผมบ่แม่นเจ้าของรถครับว่าซั้น
ถามในหนาเลยครับมาจริงนะ
เขาเห็นเขาว่าแต่เฒ่าแก่รถเกี่ยว มันคืออะไรกังหันลม แดดแรงคัก คันตากข้าวก็สองมื้อก็ได้กรอกใส่ถุงขายแล้ว บู๊ย บ่ได้กรอกใส่เล้าเดะ กรอกใส่ถุงขายว่าซั้นว่า ทางนี้เขาเจ้าสิข้าวสุกก่อนทางเรา ข้าว กอขอ เดะเนาะ
แม่นบ่
กอขอ กอขอแล้วก็ข้าวหยังบัดนี้
ก็ขอแล้วก็มันใหญ่
ช่วงนี้ราคาข้าวเท่าใดตี๋
สิบเอ็ดบาทบ่
เอ้า คือลงไวแท้
เออลงลงคักคักเลย
คันผู้ใดอยากได้ราคาดีต้องเกี่ยวก่อนหมู่พี่น้อง ดิบดิบก็เกี่ยวนำโลด ได้ราคาดีสิบสามบาท ตอนใหม่ใหม่นี่ ตอนเริ่มเปิดฤดูกาลนี่โลละสิบสามบาทข้าวเก่า
เกี่ยวลงทงไปแล้ว
ข้าวเก่าสิบห้าบาท ข้าวใหม่สิบสาม แต่ว่ามามื้อนี้เหลืออยู่สิบเอ็ด สั่วฮอดวุ้นได้เกี่ยวสิบ่เหลืออยู่หว่างสิบบาทเก้าบาทนี่บ่ โอ้ บรรยากาศท้องฟ้าสวยงาม นี่ล่ะพี่น้องอีสานบ้านเราก็มีแต่ทุ่งนงทุ่งนา นี่เดะ
สิบเจริญ
<laughs> ข้าวนอนเบิด บ่มีตื่นเลย <laughs> ข้าวนอน
สิบเจริญสิบเจริญ
โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย พามาเบิ่งบรรยากาศช่วงฤดูกาลเกี่ยวข้าวแต่ละพื้นที่นะคะ ว่าเป็นจั่งใด ได้อยู่ได้กินกันบ่ คันเป็นปีก่อนปีกายนี่พี่น้องเอ้ย น้ำท่วม โอ้ คืออยู่ดีแท้แน่ นอนอยู่ในรถ
สบายเป็นยังไง
คันเป็นปีก่อนปีกายนี่ก็น้ำท่วม ข้าวแถวนี้บ่ได้กินดอก ได้กินบ่แถวนี้ท่วมเดะเนาะ
ได้กิน
โอ้ลงไปพู้นอีกอะเนาะ
ท่วมก็ได้กิน เออ
โอเคค่ะพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ